ตะเอ
ตลาด
ที่ไปตลาดยายผู้ใดส่งของมาให้
จ้ะ
เอาออกมาปัดมาเห็นพัสดุเอามึงดูนี่ มาจากไสล่ะนี่ อ้าวยายมาจากคุณวรพงษ์พิมพ์ทอง เฮ้ยแต่หัวแท้ หัวไอ้มุกไอ้มาซื้ออีหยังส่งมาอย่างไห้แมว คือไม่แต่หัวแท้ คือบ่ถือมา เอาเอามาเบิ่งดูสมาถือกล้องให้แน่หน่อย เร็วๆ ป๊าด ห้องก็เดินทางมือเศร้าฮอดมือเศร้าส่งของมาให้ เอา มาสร้างว่าแต่เอาเอาถือกล้องมาดูนี่ สวัสดีค่ะมาเบิ่งดู เอามาแกะเบิ่งรุ่นกัน <laughs> มันใส่ของอีหยังมา คือบ่
อะไรบ่
ฮะ
อะไรอ่ะนี่คือ
จักแล้วโอ้จักเริ่มเปิดบ่ฮู้จักเซอร์ไพรส์เลยเฮาผู้ใดมาส่งของเฮาวางไว้อยู่นี่เนาะ อ่าคือหลายอันเถอะล่ะเบิ่งดู ยาย พัดลม <laughs> ได้พัดลมมาอีกตัวหนึ่ง มื้อนี้อันพี่บอกก็ส่งพัดลมมาสองตัวพัดลมมันย่านหยังเกาะเวลาไฟดับอะนะโอ้อันนี้ของมุกวรพงษ์ก็มีพัดลมมาบ่เอ้า ในพัดลมอีก
ฮะอารมณ์สอง
<laughs>
อารมณ์สอง
ยาหมองยาหมองฟ้าทลายโจรเพื่อที่นวดให้นะยายโอ้ยยาหมองฟ้าทลายโจรแล้วก็ มีพัดลมมาสั่นเนาะอ่าโอเคโอเคพัดลมนะพัดลมมาโอ้อันนี้คืออันนี้คืองานเพิ่นอันนี้คืองานของเพิ่นยาหมองฟ้าทลายโจรมาสั่นเอาเอาโอเคโอเค ต่อไปเอามามึงดูกัน นี่ยังล่ะนี่ อันนี้คืออะไรอ๋อ อุปกรณ์ในการถ่ายทำบ่มัน
ฮะ
หลอดไฟบ่ หลอดไฟบ่นี่อ๋อมันจะบ่แสบตาบ่ หลอดไฟอ๋อว่าคุณครูหน้ามืดติแล้วเลยมีหลอดไฟให้เอาโอเคค่ะ ได้หลายอย่างแท้
ฮะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หลอดไฟ เอาขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องให้อีกป้าจะซื้อมาให้หลายอันแท้อ๋อประกอบกับตัวนี้โอเคโอเคประกอบกับตัวนี้อ่าเอา โอ้สำหรับยูทูบเบอร์ใช้นอกบ้านนี่ รองเท้า ของผู้ใดล่ะนี่ ของแมวตี <laughs> ต้อง รองเท้าผู้ใดคือคู่ใหญ่เด้ รองเท้า โอ้ยคือจะบ่แม่นของแมวรองเท้าเจ้าของสินี่ ฮะ ป้าด เอาของอ้ายมาบ้างตัวนี้เอาไปของแมว อันนี้อีหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
อีหยังล่ะเนาะบัดนี้
ฮะ
อันนี้คือเป็นพัสดุซ้อนพัสดุเนาะเอายันตกแตก สร้างเป็นถือใจอันนี้เด้อกว่าหมู่เด้อ <laughs> อีหยังล่ะพัสดุอีหยังกัน เอาอ้ายก็คือสิเฮ็ดคักแท้ คือห่อคักห่อแหน่แท้ คือห่อคักห่อแน่แท้ล่ะ ตื่นเต้นเด้เนาะทิเนาะ หยัง ผู้ส่งวะตั้งแต่สุวรรณศรีพู้นแหมกล่องเก่าบ่ อิหยังล่ะ เอ้ย โอ้ยคือหลายซับหลายซ้อนแท้ <laughs> อุปกรณ์อิหยังละหลายแท้
เอามา
โอ้ย หัวก่อนเด้อ อุปกรณ์เพิ่นเด้อ
เอาที่เอาเอาขอโทษเจ้าของโอเคโอ้ยย่างเราเรือโต
โอ้อุปกรณ์การนวดยาดมยาย
ฮะ
ยาดมอ่ะยายเอาซะไปหยังยาดมนี่
อืมได้ย่ายนะ
ยาดม
มาใหม่
ยาบมสมุนไพรอันนี้ยายเอาซะเพราะว่ายายอยากได้ยาดม นะคะ อันนี้ก็คือ
มันเป็นยังมันจังเบาเถอะยังอยู่เลย
อันนี้คืออันยาหม่อง น้ำไพรสดนะคะโอท็อปเป็นสันโป้ย
อ่ะ อยากลงเหรอ ยิ่งแล้ว
อ่าแบตเตอรี่สำรอง ป้าอุปกรณ์อันยูทูบเบอร์ตัวสำนี่ อันนี้อีหยังล่ะนี่มาตักหยัง
ครึ่งครึ่งมือ
เครื่องมือเฮ็ดหยังนี่
นะคนสวน
ฮะ
คนสวน
ตักอึแมวบ่
จักแล้วมันงามก็เลยซื้อมา
ฮะ
เหมาะสำหรับการเฮ็ดเฮ็ดอันนี้นี่ตักนั่นตักนี่
แม่นบ่ตักเข่าได้นี่
อืม
บ่
อันละเศร้าบาท
อะไรยี่สิบบาทโอ้มาเฮ็ดอีหยังบ่มาพรวนดินบ่
มาส่วนดินส่วนหญ้า
เนาะอ่าโอเคค่ะโมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ป้าส่งมาให้หลายแท้เนาะ เยอะแยะไปหมดรองเท้านี่นะจะเป็นของเจ้าของของอายมั้งคือซื้อมาอีกล่ะคือเราซื้อมาหลายแท้ยุงกัดยุงกัดเอาขอบคุณนะคะนึกว่าทางใดก็บ่คิดว่าสิส่งของมาให้ได้นี่เซอร์ไพรส์อยู่ได้นี่เพราะว่า ไอ้หยังก็เพิ่งเดินทางมาถึงมื้อเช้าของผลมาถึงตอนบ่ายๆออกมาผลมาเห็นกล่องมื้อนี้รับพัสดุหลายอันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
<laughs>